อาหารแสลงโรคสำหรับผู้หญิงนะคะที่มีปัญหาเรื่องของมดลูกโดยเฉพาะควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทไหนบ้างนะคะ จริงๆอาหารทุกอย่างถ้าเราปกติเนี่ยทานได้ปกติ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องมดลูกนะคะ ควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทน้ำหวานต่างๆนะคะ พวกน้ำหวานชานมชาเขียวต่างๆเนี่ยที่มีส่วนผสมของนมวัวนะคะ ถามว่าดื่มบ่อยได้ไหม นานๆดื่มทีอาทิตย์ละครั้งสองครั้งไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราทานทุกวันเป็นประจำเนี่ย มันมีผลต่อมดลูกอะค่ะ จะเกิดการอักเสบนะคะ แล้วก็เลือดประจำเดือนอะจะไม่ถูกขับออกนะคะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะคะ พวกถั่วต่างๆนะคะ ประเภทถั่วเหลืองนะคะ ถั่วเหลืองเป็นฮอร์โมน นะคะสำหรับผู้หญิงเนี่ย ถ้าเป็นแบบ ซีสต์ที่เต้านมซีสต์ที่มดลูกนะคะ มันกระตุ้นมันเพิ่มฮอร์โมนของเพศหญิง ถ้าทานน้อยไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าทานทุกวันเนี่ยมันเยอะเกินนะคะ เฉพาะพวกน้ำเต้าหู้ใส่น้ำตาลเนี่ยนะคะ ก็อย่าทานทุกวันนะคะ นานๆทานนานๆทีทานได้นะคะ 3 เรื่องของน้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าว ถ้าเวลาปกติทานได้ แต่ไม่ควรทานทุกวันนะคะ 3 วันทานครั้งไม่เป็นไร ช่วงมีประจำเดือนงดทานน้ำมะพร้าวนะคะ เพราะถ้าทานน้ำมะพร้าวเยอะคือมันจะเย็นนะคะมดลูกมันจะเย็น ประจำเดือนจะขับไม่ค่อยออกนะคะ 4 อาหารที่มันมีสารกระตุ้นฮอร์โมนนะคะ อย่างเช่นพวกไก่ต่างๆนะคะ ไก่สำเร็จรูป ไก่ที่เลี้ยงด้วยการให้ฮอร์โมนนะคะ ผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องมดลูกนะคะ เรื่องเต้านมนะคะ ก็หลีกเลี่ยงการทานไก่ด้วย ทานได้แต่อย่าทานเยอะนะคะ